สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับข้อความจากครอบครัว Mintakan Starseed Family ที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังเราไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด มาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan Starseed Family ให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คุณต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Accept นะคะ May you receive what is as it comes นะคะ สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ ครอบครัว Mintakan Starseed Family ต้องการที่จะบอกให้คุณได้ยอมรับและเข้าใจตัวเอง ยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หรือสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ หรือปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ การยอมรับและเข้าใจจะนำพามาซึ่งทางออกนะคะ หรือทางแก้ไขปัญหา เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Believe. May the sea deepen your faith. คืออุ่มเข้าใจนะคะว่าการที่เราจะยอมรับความจริงเนี่ย <laughs> นะคะ มันก็ทำใจยากนะ เพราะว่าคุณคงเคยได้ยินใช่ไหมว่าความจริงมันเจ็บปวดอ่ะไม่มีใครอยากได้ยินความจริงหรอกค่ะ อุ่มเองก็เป็น <laughs> ยืดอกยกไหล่ยกมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอุ่มถึงเข้าใจคุณ เพราะเราก็เป็นคนนะคะ คือ เราก็ทำผิดทำถูก แล้วบางทีการที่เรา คือต้องพูดว่า บางทีเราได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้อยากที่เราไม่อยากได้ยิน หรือบางคนมาพูดความจริงกับเรานะคะ ความจริงที่จริงๆอ่ะเราอ่ะรู้ลึกๆในใจอยู่แล้ว แต่เราอ่ะไม่อยากยอมรับมันอ่ะไม่กล้าที่จะเผชิญกับมันนะคะมันอาจจะเป็นความกลัวหรือมันอาจจะเป็นความคิดบางอย่างหรือนิสัยบางอย่างที่เราแบบเคยชินอ่ะ หรือ โดยที่บางทีเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะแต่เราก็ยังทำ <laughs> แล้วเมื่อใดที่แบบมีคนมาพูดหรือมาบอกหรือมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรกับฉันนะคะจะประมาณเนี้ย อันนี้อุ่มไม่ได้มีเจตนาต่อว่าใครและไม่ได้มีเจตนาที่จะหัวเราะเยาะเย้ยใครทั้งสิ้นเพราะว่าอุ่มเองก็เป็นค่ะ แล้วก็คงยังต้องพยายามนะคะพยายามทำพยายาม เผชิญหน้าแล้วก็ทำความเข้าใจกับความกลัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะอุ่มถึงกล้าที่จะพูดกับคุณเดี๋ยวเราจะ มาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะอุ่มจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan Starseed Family ให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Ten of Swords นะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณค่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อแบบไหน เพราะว่าความเชื่อของเรา จะ ทำให้สิ่งต่างๆที่เราเชื่อกลายเป็นจริงนะคะ แล้วคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณ จะหยุดนะคะหยุดทำร้ายตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดูถูกตัวเอง การโทษตัวเองนะคะ การไม่มั่นใจในตัวเอง การไม่ยอมรับตัวตนของตัวเอง มันขึ้นอยู่ที่คุณ คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Ace of Pentacles นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะยอมรับนะคะ และทำความเข้าใจแล้วก็จัดการกับความกลัวของตัวเองได้นะคะ คุณจะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ คือไม่มีใครเป็นอิสระจากความกลัวหรอกค่ะ ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ยังมีลมหายใจ แต่ว่าคุณจะเข้าใจว่าคุณจะอยู่กับความกลัวเหล่านั้นได้อย่างไร หรือคุณจะรู้ว่าเฮ้ยความกลัวเหล่านั้น มันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเอง เพราะบางทีศัตรูตัวฉกาจนะคะ ศัตรูแบบ number one ที่แบบโหดเหี้ยมที่สุดอาจจะเป็นตัวเรา นะคะเพราะฉะนั้นคือเมื่อใดที่เราแบบ ยอมรับ แล้วก็เข้าใจนะคะ ความจริงหรือความกลัวของเรา เราจะเป็นอิสระ เราจะมีความสุขกับการเป็นตัวตนที่แท้จริงของ ตัวเองนะคะ ซึ่งความกลัวบางอย่าง มันอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็น Pentacles ก็คือทางกายภาพ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือการเงิน แต่นั่นแหละค่ะ คือการที่คุณแบบ ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับตัวเอง คุณจะเป็นอิสระ แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่คุณแบบมีความสุขอ่ะ คุณทำอะไรมันก็ดีอะค่ะ <laughs> ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Knight of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ พลังงานหลังไพ่คือ Four of Wands นะคะ 9บวก4เป็น 13 นะคะ พลังงานของไพ่ Death นะคะ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วก็มี Ten of Swords มานะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณเลือกที่จะอยู่กับอดีตนะคะหรือคุณเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสที่ปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตของคุณ ตามที่ใจคุณปรารถนา คืออยากจะบอกว่าบนโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยเจอเรื่อง ร้ายๆนะคะ เรื่องของความเจ็บช้ำเจ็บปวด ความผิดพลาดล้มเหลว มนุษย์เราทุกคนนะคะ ต้องย่อมเจอกันทั้งนั้น เพราะจิตวิญญาณของคุณเลือกมาแล้วนะคะ ถูกกำหนดไว้แล้ว มันคือพรหมลิขิตที่คุณจะต้องมาเจอ อาจจะเรียกว่ากรรมนะคะ ซึ่งพอพูดถึงกรรมเดี๋ยวบางทีเราจะคิดแบบ ถึงเรื่องไม่ดีละนะคะ ทั้งที่จริงๆอ่ะ กรรมนะคะเป็นกลาง มันขึ้นอยู่ที่เราต่างหากว่าเราเลือกที่จะทำกรรมดีนะคะ หรือกรรมชั่ว แต่เมื่อใดที่คุณนะคะ ยอมรับแล้วก็เข้าใจตัวเองนะคะทำ self reflection การสำรวจตัวเองนะคะ แล้วที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ คุณจะหลุดพ้นนะคะ คุณจะเป็นอิสระ จากอดีตค่ะ จากตัวตนในอดีตนะคะจากบาดแผลในอดีต แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะแบบย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนอดีตได้ไม่มีค่ะ แต่หลุดพ้นหมายถึงว่ามันจะไม่คอยตามหลอกหลอน แต่มันจะกลายมาเป็นครูนะคะ มันไม่ใช่ผี <laughs> มันไม่ใช่ผีที่มาตามแบบคอยหลอกหลอนคุณแบบอยู่ทุกขณะลมหายใจ แต่มันจะกลายเป็นครูค่ะ มันจะกลายเป็นครู นะคะ ให้กับคุณสอนให้คุณพัฒนาแล้วก็เติบโต สอนให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สร้างอนาคตด้วยสองมือของคุณ นะคะ ไม่ว่าปัญหาของคุณนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของ การยอมรับทำความเข้าใจหรือความรักที่คุณมีต่อตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือกับคนรักหรือกับเพื่อนที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ นะคะเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามนะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ อันนี้มันเป็นcollective reading นะคะ ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าคุณจะเอาชนะหรือก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะ ด้วยการยอมรับและเข้าใจ ส่งความรักนะคะ ความ เห็นอกเห็นใจ แล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกัน มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan Starseed Family ให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ เบอร์50เบอร์ 35 นะคะ กับ Help appears in various ways. There is much support for you. โอ้เห็นข้อความแรกนี่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ว่าคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นที่รักของครอบครัว Mintakan Starseed Family คุณเป็นที่รักของจักรวาลนะคะ Sometimes you may get so adrift you forget to look to the support systems that are with you continually. ผมเข้าใจข้อความนี้นะคะ กับ อันนี้อุ่มมองถึงเรื่องของว่าการยอมรับแล้วก็เข้าใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ คืออุ่มอยากจะบอกว่ามนุษย์เราทุกคน มีปัญหาในเรื่องของความไม่มั่นใจด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าใครจะ แสดงออก มากน้อยแค่ไหน บางคนอาจจะ มองว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นจุดด้อยของตัวเอง แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันให้เป็นจุดแข็งของตัวเองใน แล้วก็สร้างความกล้าหาญให้กับตัวเองมากขึ้น หรือบางคนอาจจะ มองว่ามันเป็นจุดด้อย แต่ก็ยังคงเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆนะคะว่าเฮ้ยแบบฉันยังไม่ดีพอ ฉันไม่สวย ฉันไม่หล่อ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่รวย ฉันไม่มีความสามารถนะคะ อันนี้ที่ ขอโทษที่พูดตรงๆนะคะ อุ่มไม่มีเจตนาว่าใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าอุ่มเองก็เป็นค่ะ อุ่มก็ยังมีความแบบความกลัว ความไม่มั่นใจในตัวเอง แต่อย่างที่อุ่มบอกไว้นะคะ ว่าคนประเภทแรกอาจจะใช้ จุดด้อยเหล่านั้นมาเป็นแรงขับนะคะ มาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนาแล้วก็เติบโต ค่อยๆสร้างความกล้าหาญ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบ ค่อยๆสร้างความกล้าแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ประมาณนั้น ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan Starseed Family เพิ่มเติมค่ะ Knight of Cups นะคะ เห็นไหมผมบอกแล้วนะว่าคุณเป็นที่รักนะคะ ครอบครัว Mintakan Starseed Family รักคุณ จักรวาลรักคุณนะคะ แล้วทำไม คุณจะไม่รักแล้วก็เห็นใจตัวเองล่ะคะ จริงไหม ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Courageous <laughs> เมื่อกี้ที่ผมพูดนะคะ ถึงความกล้านะคะ May each breaking wave build your courage โอ้ อุ๋มนึกถึง ประโยคภาษาอังกฤษนะคะคำหนึ่งว่า what doesn't kill you make you stronger นะคะ อะไรที่มันไม่ได้ฆ่าคุณให้ตายอ่ะ มันทำให้คุณเข้มแข็ง มันทำให้คุณพัฒนา แล้วก็เติบโตค่ะ กำลังใจมาเต็มเลยนะคะ ขออนุญาตจัดระเบียบไพ่นิดนึงนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราโคสำรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan Starseed Family ให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Tranquility. Make time to relax, be still, and enjoy your solitude, indulging in much needed self-care. แล้วก็ขอให้คุณนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ หรือแบ่งเวลามาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ กับที่อุ่มพูด การทำ self reflection ก่อนหน้านี้นะคะ การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สำรวจตัวเอง เยียวยาตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ คุณสามารถเลือกทำได้ตามวิธีที่คุณชอบใจเลยค่ะ เพราะว่า self care คือ self love ค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ คือการแสดงความรักนะคะ ความรักที่เรามีต่อตัวเองค่ะ ความรักที่เรามีต่อชีวิต ความรักที่เรามีต่อร่างกายนี้นะคะ โอ้ กายหยาบนี้ของเราสำคัญนะคะ ถ้าเกิดไม่มีร่างนี้เนี่ย จิตวิญญาณของเราก็คงแบบไม่สามารถที่จะ take action ได้อะ เพราะฉะนั้นร่างนี้สำคัญที่จะช่วยแบบเป็น ต้องเรียกว่าพาหนะอะค่ะ เป็นพาหนะที่จะช่วยทำให้คุณแบบ ที่จะช่วยทำให้จิตวิญญาณของคุณนะคะ ทำภารกิจของตัวเองได้สำเร็จ ภารกิจในที่นี้ก็คือการทำความเข้าใจ กรรมในอดีตที่คุณเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ในอดีตนะคะเรามีโอกาสใช้โอกาสนี้ใช้ชีวิตนี้ในการทำความเข้าใจในอดีตว่าเราไม่เคยทำอะไรมาก่อนหรือเราทำพลาดทำผิดอะไรมาก่อนเพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาณภพชาตินี้ณปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ทำผิดซ้ำอีกนะคะแล้วเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง นะคะด้วยมือของเรา ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Fluid may you shift and transform ขออนุญาตยกประโยคที่บรูซลีเคยพูดนะคะ ว่าจงทำตัวให้เหมือนน้ำค่ะ เพราะน้ำเนี่ยเป็น shapeless นะคะจริงๆน้ำไม่มีรูปร่างใช่ไหม แต่ว่าเมื่อใดที่น้ำอยู่ในอ่างน้ำนะคะก็กลายเป็นรูปทรงแบบอ่างน้ำนี่เลยนะคะ น้ำอยู่ในมหาสมุทรก็กว้างใหญ่ไพศาล น้ำอยู่ในถ้วยแก้วก็เป็นรูปทรงแก้วนะคะ นั่นหมายความว่าการยืดหยุ่นค่ะ ชาวธาตุน้ำคงแบบน่าจะเข้าใจดีว่าแบบการ going with the flow เป็นยังไง นะคะการแบบยืดหยุ่นสบายๆนะคะแบบslow life แล้วก็แบบเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในจักรวาลนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อุ๋มบอกไปเมื่อกี้นะคะ กับคนรอบข้างของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวกับคนที่คุณอาศัยอยู่ด้วย หรือว่ากับเพื่อนที่ใกล้ชิด นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาความขัดแย้งนะคะ ความไม่เข้าใจกันหรือการแบบ ผิดใจกันนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะMintakan Starseed Family มาบอกคุณนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างบนโลกใบนี้ได้ และครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณ ก็คอยดูแล คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุน คอยเอาใจช่วยคุณอยู่ นะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Make a decision. Feeling stuck or indecisive. Listen to your intuition and make a decision. เอาล่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือบางคนที่เจอปัญหาในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะการแบบผิดใจไม่เข้าใจกันนะคะ คือเขาอุบเข้าใจว่าบางทีมันยากที่จะให้อภัยนะคะ มันยากที่จะแบบ ก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นหรือคนที่ทำให้เราเจ็บปวดได้ อันนี้ผมเข้าใจคุณนะ เพราะฉะนั้นเลยเหมือนกับว่าคุณแบบอยู่ตรงกลางระหว่างทางแยกนะคะ ว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีจะให้อภัยดีไหมหรือแบบ หรือจะ เลิกกันไปเลยดีไหมนะคะ การที่คุณแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะค่ะคุยกับตัวเองจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจความรู้สึกแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าคุณคิดหรือรู้สึกอย่างไรกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่นะคะ ขอคำแนะนำจากครอบครัว Mintakan เพิ่มเติมค่ะ เบอร์ 40 นะคะ กับ Rediscover your zeal. Pay attention to the passion you are feeling for discovery, learning, exploration, spirituality, travel, your work or your relationship เมื่อกี้ที่ผมพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแบบใช้เวลากับตัวเอง แล้วคุณจะรู้คำตอบที่แท้จริง Passion and desire go together, especially as inspiration. และเมื่อคุณรู้คำตอบที่แท้จริงของเสียงหัวใจของคุณแล้วเนี่ย จงเชื่อมันค่ะ เมื่อใดที่คุณเชื่อมั่นและทำตาม intuition ของคุณ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงได้เสมอค่ะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ เบอร์ 11 นะคะ เป็น master number ไปเลย Persistent drive นะคะ See what you desire and move toward that goal <laughs> ต่อเนื่องกันเลยนะ เมื่อใดที่คุณรู้แล้วค่ะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างแท้จริง take action ค่ะ It is time to zero in on your purpose. Use your intuition <laughs> เมื่อกี้ที่ผมพูด intuition นะคะ And instincts to guide you for the optimal outcome เป็นการ confirm ที่ผมพูดนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Helpful person. Someone wants to help you. Think of whom that might be and initiate contact. ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะว่านอกจาก Soul Family ของคุณนะคะ จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอยู่ ยังมีSoul Family ที่มาเกิดหรือใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ อยากจะ เป็นเพื่อนกับคุณนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะ เพราะ บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายบนโลกใบนี้ การที่คุณจดจำจิตวิญญาณของตัวเองได้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Mintakan Starseed Family นะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงา อ้างว้างโดดเดี่ยว เพราะคุณแบบไม่ได้อยู่แบบกับครอบครัวทางจิตวิญญาณของตัวเองนะคะคุณมาอยู่บนโลกใบนี้ที่แบบบางคนอาจจะ คือบางดวงจิตวิญญาณอาจจะเคยมาใช้ชีวิตที่นี่ หรือบางคนอาจจะแบบ เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก คุณอาจจะมีปัญหาเป็นแบบ homesick syndrome นะคะ <laughs> คิดถึงบ้าน บ้านฉันอยู่ไหน ฉันไม่สามารถกลับบ้านที่แท้จริงได้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นปัญหา หลักๆของ Starseed แต่อยากจะบอกว่า ยังมี Starseed อีกหลากหลาย อีกมากมาย อีกหลายกลุ่มที่ทำงานรับใช้แสง หรือเป็นนักรบแสงนะคะ จิตวิญญาณเหล่านั้นก็ถูกดึงดูดเข้าหาคุณด้วยเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกันเสมอนะคะ ตามกฎของจักรวาล ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ Make a wish. This is a magical moment. Make a wish and enjoy its manifestation. ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ นอกจากคุณจะมี backup <laughs> นะคะ มี Soul Family นะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ คุณยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์ ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้นะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการใช้กฎแรงดึงดูดได้เป็นอย่างดี และคุณอาจจะใช้ ความสามารถนี้ของตัวเองในการถ่ายทอดนะคะ ช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ในการแบบให้พวกเขาสามารถใช้กฎของแรงดึงดูดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ Belonging May you welcome yourself home เมื่อกี้ที่อุ๋มพูดถึงเรื่องของ homesick ที่เป็นปัญหาหลักๆของ Star Seed นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแปลกแยกนะคะ ไม่เหมือนคนในครอบครัว หรือคุณอาจจะพยายาม ค้นหาหรือไขว่คว้าหรือพยายามตามหาบ้านที่แท้จริงของตัวเองนะคะ มันอาจจะเป็นแบบ คือมันอาจจะเป็นแบบบ้านที่เราเห็นแบบจับต้องได้ หรือแม้กระทั่งบ้านแบบ Home Sweet Home ค่ะ บ้านแบบ ต้องเรียกได้ว่า บ้านพักใจอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่งงกับสิ่งที่ผมพูดใช่ไหม ความสุขทางใจค่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน ความสุขทางใจนะคะบางคนอาจจะไขว่คว้าหาความสุขทางใจ แต่ว่าหนึ่งในบทเรียนที่ Star Seed ต้องเรียนรู้ก็คือ คุณจะ make peace with yourself นะคะ คุณจะเป็นบ้านที่แท้จริงของตัวเองได้อย่างไร นะคะ เมื่อคุณมาใช้อยู่ใน โฮมสเตย์นะคะ หรือมาใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านของคุณ แต่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่ในบ้านที่แท้จริงได้อย่างไร มันคือการที่คุณมีความสุขกับตัวเอง นะคะ เอาละแล้วนี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่ครอบครัว Mintakan Star Seed Family ต้องการที่จะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ มาร่วมพูดคุยกันได้นะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย